ท่านประธานที่เคารพครับ ผมวีระพล จิตสัมฤทธิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดศรีสะเกษพรรคเพื่อไทย ขอนำความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนหารือต่อท่านประธาน เพื่อส่งต่อหน่วยงานที่รับผิดชอบ ช่วยแก้ไขให้ดังนี้ครับ เริ่มจากถนนลาดยาง สายบ้านแทงตำบลห้วยสำราญ ผ่านบ้านใจดี ตำบลใจดีไปบ้านผุมสลาตำบลโคกเพชรอำเภอขุขันธ์ปกติแล้วสายทางนี้เป็นทางลัดไปอำเภอปางกู่ ในช่วงเทศกาลยังใช้เป็นทางเลี่ยงเมือง สภาพมีหลุมเป็นช่วงๆนะครับ แล้วก็นานวันเข้าหลุมก็จะมาก และจะขยายวงมากขึ้น รถจักรยานยนต์ประสบอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ก็ขอให้ทางอบจศรีสะเกษช่วยกบหลุมเป็นการเร่งด่วนครับ สายที่สองครับ จากบ้านบุตาดไปบ้านสวัสดี ตำบลกฤษณาอำเภอขุขันธ์ระยะทางสามกิโลเมตร สภาพเดิมเป็นถนนหินคุกลูกรัง บางช่วงเป็นถนนดิน เนื่องจากว่าผ่านการใช้งานมาหลายปีทำให้ถนนชำรุดเสียหาย เป็นสายทางของอบตกฤษณา สายที่สามครับ ถนนลาดยางเสื่อมสภาพ จากบ้านนิคมซอยสองตำบลหนองฉลองไปบ้านหนองลุง ตำบลสะเดาใหญ่อำเภอขุขันธ์ผิวทางขรุขระเป็นหลุมเยอะมากครับ ไม่สามารถที่จะหลบหลีกกันได้ เป็นเส้นทางของอบจศรีสะเกษ สายที่สี่ครับ จากบ้านสนุนภูมิเตียบตำบลสะเดาใหญ่ ไปบ้านชำและตำบลห้วยเหนืออำเภอขุขันธ์ยังเหลืออีกห้าร้อยเมตร พี่น้องชาวบ้านก็ขอเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก สายนี้ขึ้นกับอบจศรีสะเกษ สายที่ห้าครับ ถนนลาดยางจากบ้านล็อกบี้หนองบัวตาคง ผ่านบ้านเกาะเกาะกระโพเกาะสามัคคี บ้านกระดึศรีประไทยราชไปบ้านพอกตำบลกู่อำเภอปางกู่ ผ่านเก้าหมู่บ้านและทางสิบสี่กิโล เป็นของอบตกู่ครับ ทุกสายทางที่กล่าวมาครับ เกินความสามารถของท้องถิ่นที่จะทำได้ ต้องขอรับการจัดสรรจากกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นครับท่านประธานขอบคุณครับ